สวัสดีครับ นักเรียนมัธยมศึกษาปีที่ 3 นักเรียนมัธยมศึกษาปีที่ 6 ที่กำลังจะจบการศึกษา ผู้สนใจ นักศึกษาชาวเถินเทคโนทุกคนครับ แล้วก็พ่อแม่ผู้ปกครอง วันนี้ผมดร.เปรมปรีดิ์ หมู่วิเศษ จะมาแนะนำ วิทยาลัยอาชีวศึกษาเถินเทคโนโลยีนะครับ เถิน Vocational College วิทยาลัยของเรานั้นตั้งมาตั้งแต่ปี 2539 ตอนนี้ก็น่าจะ 25 ปีแล้ว จะเข้าปีการศึกษาที่ 25 แล้วนะครับ เรานั้นมีแนวคิดว่าการศึกษานั้นเพื่อพัฒนาอาชีพและสังคม เป็นในแนวรูปแบบนี้นะครับ เราจะพัฒนาให้ผู้เรียนมีอาชีพ และอยู่ในสังคมได้ อย่างมีความสุขนะครับ ของเรานั้น เป็นทางเลือกหนึ่ง รูปนี้ไม่ใช่ผมนะครับ <laughs> เป็นตัวการ์ตูนที่เรากำหนดมาว่าชี้นิ้วขึ้นมาว่า เกิดความคิดจุดประกายเด็กนักเรียนม.3 กับม.6 ครับ ว่าเราจะไปทางไหนดี นะ ปัจจุบันเรามีความสามารถอยู่ระดับใด ชอบอ่านหนังสือชอบศึกษาค้นคว้า หรือชอบฝึกปฏิบัติ ชอบทำงาน มันขึ้นอยู่กับ ตัวนักศึกษานะครับนักเรียนเอง ว่าเราชอบอะไร เราจะมีทางเลือกหลายๆทางเลือกใช่ไหมครับ ว่าเราจะเรียนระดับปวช ปวสอนุปริญญา หรือบางคนที่จบม.6 ก็จะเรียนปวสอนุปริญญา คนที่จบม.3 ก็อาจจะเลือกเรียนม.6 แล้วไปปริญญา หรือจะไปม.6 ก่อน หรือบางคนจบม.3 ก็จะมาปวชก่อน เป็นทางเลือกของเราครับเพราะเรานั้นสร้างทางเลือกเอง เราต้องเลือกเอง คือสร้างทางเลือกไม่พอนะเราต้องเลือกเองด้วย บางคนบอกจบม.3 เป็นการศึกษาภาคบังคับแล้ว ไม่เอาละไม่ทำงานไม่อยู่บ้านเลยทำงานช่วยพ่อแม่ ไม่เรียนต่อก็อีกเป็นอีกทางเลือกหนึ่งนะครับหรือคนจบม.6 ก็ไม่เลือกที่จะไม่เรียนต่อก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่ง ทุกคนมีทางเลือกเสมอครับ ไปเรียนต่อปริญญาตรีม.6 นะครับก็ต่อปริญญาตรี4 ปีหรือใครจบม.6 มาต่ออนุปริญญาก่อนปวส2 ปีนี่ตรงนี้ปวส2 ปีแล้วค่อยไปต่อปริญญาตรีอีก2 ปีก็4 ปีเท่ากันนะครับ หรือเราไปศึกษาด้านอื่นๆด้านที่เช่นไปเรียน ด้านทหารด้านการเรือพาณิชย์หรือไปเรียนด้านอื่นๆมีหลากหลายครับ ในชีวิตของเราในทางเลือกการศึกษาเมืองไทยนั้นเปิดกว้างให้กับพวกเราเสมอ วิทยาลัยอาชีวศึกษาเถินเทคโนโลยีนั้น หลังเราจะเปิดอยู่2ระดับนะครับ คือ เราจะเปิดหลักสูตรระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพก็คือหลักสูตรปวช เป็นหลักสูตร3ปีเท่ากับม.6 เลย จบมาก็เทียบเท่าม.6 ไปสอบเอนทรานซ์ได้เหมือนกันนะครับประมาณนี้ หรือบางและระดับอนุปริญญาก็คือประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูงปวสหลักสูตร2ปี มันเป็นทางเลือกที่เราจะเลือกเรียนได้ในสิ่งที่เราถนัดนะครับปวชนั้นเราก็รับผู้จบมัธยมศึกษาปีที่3หรือเทียบเท่า นะฮะจบกศน.มาก็ได้นะครับ เราก็จะรับมาเข้าเรียนระดับปวชได้ปวส ส่วนปวสนั้นนะครับ เราก็จะรับผู้จบมัธยมศึกษาปีที่6นะหรือจบปวช เข้ามาเรียนต่อปวส นะ เห็นไหมครับจะจบทั้งปวช หรือจบปวสม.6 ก็เรียนต่อปวสได้อีก2ปีก็ได้วุฒิอนุปริญญา หลายๆหน่วยงานนะครับ รับคนเข้าทำงานนั้นเขาจะเน้นที่ปวสเพราะเป็นระดับกลางๆ เป็นระดับความรู้กลางๆไม่ถึงกับปริญญาตรีแต่ไม่น้อยเกินไปเท่ากับระดับปวชหรือม.6 นะครับ ที่ เถินเทคโนนั้นการเรียนในระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพของเรานั้นเราเปิดรับสาขาอะไรบ้างนะครับ วิทยาลัยอาชีวศึกษาเถินเทคโนโลยีนั้นเรามี2ประเภทวิชาหลักๆ ประเภทวิชาช่างอุตสาหกรรม เราก็จะเปิดรับ สาขาช่างยนต์ นะรถยนต์ยังมีเราไม่ตกงาน สาขาช่างไฟฟ้ากำลัง นะนั่นก็คือว่า เมื่อไหร่ที่ยังมีกระแสไฟมีแสงสว่าง มีไฟฟ้าช่างไฟฟ้าก็ไม่ตกงาน นะฮะ สาขาช่างอิเล็กทรอนิกส์ซึ่งเป็นสาขาที่ ต้องใช้ความเพียรความละเอียด แล้วก็เมื่อไหร่ที่ยังมีมือถือ มีโทรทัศน์มี การใช้ภาพใช้เสียง อิเล็กทรอนิกส์ก็ยังจำเป็นนะครับ ประเภทวิชาพาณิชยกรรม เราก็จะมีสาขาการตลาดนะครับ marketing การขาย ซึ่ง ตรงนี้เนี่ยก็จะรับ คนที่ถนัดนะฮะเรื่องของการค้าขาย การทำการตลาดนะครับ สาขาคอมพิวเตอร์ธุรกิจ ก็เน้นเรื่องคอมพิวเตอร์นะครับโปรแกรมกราฟิกคอมพิวเตอร์สำนักงานการเขียนเว็บไซต์การเขียนแอปพลิเคชันโอ้เยอะแยะไปหมดเลย สาขาวิชาการบัญชี ทุกบริษัทต้องมีนักบัญชี บัญชีคือการลงข้อมูลทางด้านการเงิน โกหกกันไม่ได้ตรวจสอบกันได้ นี่คือการสาขาบัญชีนะครับ ได้รับประกาศนียบัตรวิชาชีพปวชนั้นเรารับผู้จบม.3 นะฮะ จบมัธยมศึกษาปีที่3เข้ามาเรียนได้เลยครับเรากำลังรับสมัครอยู่ มาเรียนที่เถินเทคโนไม่ผิดหวังครับ นี่จบมาก็ใส่ชุดนี้นะฮะมีชุดสไลด์สกอตชุดเทานะเราจะเรียกกันอย่างนั้น จากชุดฟรีนะครับ3ชุดการมาเรียนปวช นี่ชุดช่างนะครับ ในระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูงปวสเราก็จะเปิดอะไรบ้างครับ ประเภทวิชาช่างอุตสาหกรรมเราก็จะเปิดสาขาวิชาช่างยนต์ ช่างไฟฟ้ากำลังต่อยอดเลยครับเรียนปวชแล้วต่อปวสเลย นะเรียนยาวเลย สาขาบริหารธุรกิจเราก็จะมีสาขาการจัดการธุรกิจค้าปลีกเรียนการตลาดปวชมาเรียนค้าปลีกในระดับปวส นะฮะ ลงลึกขึ้น สาขาวิชาเทคโนโลยีธุรกิจดิจิทัลก็คือเรียนคอมพิวเตอร์ธุรกิจก็เข้ามาสู่สาขาเทคโนโลยีธุรกิจดิจิทัล นี่ก็คือเป็นสาขาที่เน้นเรื่องการค้าขายออนไลน์การเขียนแอปพลิเคชันการเขียนแอปการ ทำกราฟิก การตกแต่งเพจการตกแต่งโอ้เยอะแยะเลยนะฮะอิเล็กทรอนิกส์สมัยนี้และงาน ดิจิทัลทุกวันนี้นะครับมีมากมายที่ให้เรา ดูนะครับ แล้วก็สาขาการบัญชีก็ต่อยอดจากปวชมาเลยนะครับเรียนปวชปวส จบบัญชีพอจบประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูงแล้วเนี่ยเราก็ สามารถที่จะสมัครงานหลายๆที่รับสมัครงานนะครับและระบบการเรียนในระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูงของเรานั้นเป็นระบบทวิภาคี 100% เรียน1ปีทำงาน1ปีครับ มีงานมีเงินมีวุฒิเดี๋ยวเราตามก่อนต่อไป รับผู้จบมัธยมศึกษาปีที่6และปวช นะฮะก็มาศึกษานี่นะครับ เป็นนักศึกษารุ่นพี่นะฮะอันนี้ก็จบไปแล้ว นะก็มีพิธีมอบวุฒิบัตรเกียรติบัตรนะครับนี่นะครับ เป็นปวสของพวกเรา เรามาเรียนร่วมกันครับมาอยู่ด้วยกัน จุดเน้นของการเรียนในแต่ละสาขาวิชา ระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพนั้น ช่างยนต์ เราเน้นอะไร นี่เห็นยังครับ โอเคละพื้นฐานช่างอุตสาหกรรมแต่สังเกตนะครับ จักรยานยนต์ ระบบเครื่องยนต์แก๊สโซลีนดีเซล เครื่องร่าง นะ เครื่องร่างรถยนต์การกันสั่นสะเทือนโชคอัพอะไรพวกนี้นะล้อเลอะนะ โอ้โหระบบไฟฟ้ารถยนต์ นะ ระบบ ฉีดเชื้อเพลิงรถยนต์การปรับอากาศรถยนต์การคำนวณและปรับแต่งรถยนต์โอเคมากมายนี่เน้นนะครับจุดเน้นในระดับปวช. ส่วนช่างไฟฟ้ากำลัง นี่แหละครับมาเลยครับก็เน้นเรื่องการติดตั้งไฟฟ้าในและนอกอาคาร วงจรและเครื่องวัดไฟฟ้า การประมาณการติดตั้งไฟฟ้าการซ่อมเครื่องใช้ไฟฟ้าต้องเป็น ระบบปรับอากาศนะแอร์ นะ แอร์นี่เราสำคัญนะครับนี่ ช่างไฟฟ้ากำลัง นะครับ ช่างอิเล็กทรอนิกส์ นี่ ก็เน้นระบบเครื่องเสียงระบบวิทยุระบบโทรทัศน์ดิจิตอล คอมพิวเตอร์และอุปกรณ์ เนี่ยเหมือนต้องเรียนครับ ระบบเซ็นเซอร์ทางอิเล็กทรอนิกส์แบบนี้จำเป็นมาก เพราะว่าทุกวันนี้เรื่องของหุ่นยนต์เรื่องของระบบเซ็นเซอร์ ตรวจจับตรวจวัดอะไรพวกนี้โอ้เยอะแยะไปหมดนะครับ อันนี้คร่าวๆนะครับแต่เราเรียนประมาณนี้เราจบมาเราได้พวกนี้แน่นอน เราเน้นการปฏิบัตินะครับเพราะนั้นนักศึกษาที่เรียนปวชที่นี่ แค่จบปีหนึ่งเนี่ย แค่ปีหนึ่งเทอมหนึ่งเรียบร้อยแล้วเนี่ย สามารถที่จะเดินไฟฟ้าติดตั้งไฟฟ้ารู้เรื่องงานจักรยานยนต์รู้เรื่องระบบเครื่องเสียงเรื่องอะไรเนี่ยได้อย่างดีเลยนะครับ ส่วนในสาขาวิชาการตลาดนะครับเราก็จะเน้นเรื่องของการค้าขายแหละครับทักษะการขายกิจกรรมทางการตลาดผลิตภัณฑ์ลูกค้าศิลปะ การขายการทำอีเวนต์ทางการขายนะครับ ส่วนคอมพิวเตอร์ธุรกิจเราเน้นอะไรเห็นไหมครับ การเขียนโปรแกรมบนเว็บไซต์การออกแบบ Microsoft Office นี่พื้นฐานหลัก Office เนี่ย จำเป็นนะครับ Microsoft Office ไม่ว่าจะเป็น Word Excel Database เนี่ยการสร้างฐานข้อมูลโปรแกรมสร้างมัลติมีเดียและภาพเคลื่อนไหว ไอ้พวกนี้นะครับ เราต้องให้เด็กเป็น ที่แน่ๆพื้นฐานทางการจัดการธุรกิจนี่ต้องพิมพ์ดีดให้คล่องปวชเนี่ย นะปวชผมนี่เน้นเลยนะครับต้องพิมพ์ดีดระบบสัมผัสให้ได้ทุกคน นะ ส่วนสาขาการบัญชีเราก็จะเน้นเรื่องอะไรครับบัญชีห้างหุ้นส่วนบัญชีบริษัทภาษี เมื่อเช้าถามเด็กว่าตอนนี้กำลังเรียนอะไรอยู่เรียนเรื่องระบบภาษีนะฮะ การบัญชีกิจการพิเศษเอกสารทางบัญชีบัญชีตั๋วเงินนะครับอันนี้คือจุดเน้น ที่เทิร์นเทคโน จัดให้กับพวกเรากับนักเรียนที่สนใจมาเรียนนะครับ เป็นแน่นอนครับเราเรียนสายอาชีพต้องมีทักษะทางการอาชีพต้องมีทักษะพวกนี้อยู่ในตัวนะครับแต่สำหรับนักศึกษาที่จบม.6 นักเรียนที่จบม.6 และสนใจเรียนปวชปวสนะครับนักศึกษาที่จบม.6 ปวช สนใจเรียนปวส เขาเน้นอะไรบ้างครับ อย่างเช่นเทคนิคเครื่องกลเนี่ย เราจะเน้นเรื่องนิวเมติกไฮดรอลิกกลศาสตร์เน้นคำนวณหน่อย นะฮะคือหมายถึงว่า ระบบไอ้ปวชมันมีอยู่แล้วแต่ถ้าเกิดใครจบม.6 เราก็จะมีวิชาพื้นฐานให้นะครับวิชาปรับพื้นฐาน นะให้เป็นเหมือนกับปวชเลยจะเรียนหนักมากกว่าคนที่จบปวชมาเพิ่มขึ้นอีกสักนิดหนึ่ง แต่สุดท้ายพอจบปวสแล้วคุณมี วุฒิบัตรมีสิทธิในปวสเหมือนกัน นะครับ ช่างไฟฟ้ากำลัง นี่ก็นี่ครับติดตั้งเครื่องกลไฟฟ้าเหมือนเดิมการส่งจ่ายระบบส่งไฟฟ้าประมาณราคาระบบไฟฟ้านะครับออกแบบระบบไฟฟ้าเลยเห็นไหมครับ มันจะสูงขึ้นมา เรียนปวสเนี่ย มากกว่า ระดับปวชก็จะสูงขึ้น นะครับ ส่วนการบัญชีก็โอเคแล้วครับมีการควบคุม ตรวจสอบภายในบัญชีชั้นกลางบัญชีต้นทุน นะครับ ใครจบม.6 ก็เรียนพื้นฐานบริหารธุรกิจการบัญชีธุรกิจซื้อขายนี่เรียนกันไป เทคโนโลยีธุรกิจดิจิทัลก็เหมือนกันนะครับ ตอนเน้นไปที่การออกแบบระบบ ฐานข้อมูล เห็นไหมครับผลิตสื่อ ธุรกิจดิจิทัลเนี่ยสำคัญเห็นไหมครับสื่อธุรกิจดิจิทัลทำยังไง ให้คนมาสนใจบริษัทสนใจการซื้อขายสนใจด้านสินค้าผลิตภัณฑ์ของเรา จำเป็นนะครับ การจัดการธุรกิจค้าปลีกก็ไปที่ร้าน 7-Eleven นะครับ <laughs> ไปกรุงเทพครับไปฝึกงานที่ร้าน 7-Eleven เลย ง่ายๆสบายๆ แต่ว่า มีเงินมีงานมีวุฒินะครับ ไม่ว่าจะเป็นการเงินสารสนเทศเพื่องานอาชีพมาตรฐานและการปฏิบัติงานธุรกิจค้าปลีกนะภาวะผู้นำการขายเนี่ยต้องมีการวิจัย มีภาวะผู้นำนะ เรียนปวสสามารถจบปริญญาตรีได้เหมือนกันเห็นไหมครับใช้เวลาเท่ากัน เรียนในระดับปวส2ปีเมื่อกี้เนี่ยครับเน้นว่าต่อปริญญาตรีอีก2ปี นี่นะเรียนปวสกับเรา นะครับแล้วเราก็ไปต่อ ในระดับปริญญาตรีต่อได้ หลายๆคนที่เราเห็นในภาพนี้นะครับก็ไปต่อระดับปริญญาตรีต่อแล้ว นะครับ มีงานมีเงินมีวุฒินะครับดูนะครับเราจะฝึกงานที่ไหนบ้างเนี่ยบริษัทโซนี่เทคโนโลยีประเทศไทย CP Retailing บริษัท MK Restaurant Group นี่จำกัดในระดับม.6 นะครับหรือปวสเรียนระดับปวสนะครับเรียนระดับปวสที่ไปฝึกงานกับกลุ่มนี้ปวชก็จะมีบางส่วนนะครับ บริษัท B-Quick บริษัท Canon High-Tech ประเทศไทย บริษัท Central Retail Corporation บริษัท CPO นี่ครับ นี่นะอันนี้ไป Canon นะครับไปที่ Canon เอ๊ะ Canon หรือ Sony น่าจะนะ นี่ อันนี้ไป Retailing นะครับ ภาพนี้ Retailing นะ ส่วนนี้อยู่ ออกไปเซ็นทรัลนะครับเซ็นทรัลสังเกตได้ง่ายตรงนี้มันเป็นซูเปอร์สปอตนะ อันนี้ไป MK นะนี่ระดับปวชไป MK นะ อันนี้อยู่ร้าน 7-Eleven CPO เห็นไหมครับ เรามีการฝึกประสบการณ์ให้กับเด็กมีงานมีเงินมีวุฒิ และได้อยู่กับบริษัทชั้นนำนะครับ อันนี้ก็ไปอยู่ B-Quik นะครับไปอยู่ B-Quik 1 ปีเต็มๆนะครับ อันนี้อยู่ Retailing นะครับไปฝึกงานที่บริษัท Retailing ก็1 ปีเต็มๆเหมือนกัน นะตอน ชุดนี้ไปที่บริษัท แคนนอนที่โคราช นะครับ อันนี้ก็จะไป1 ปีเหมือนกัน นี่ท่านจะอยู่บริษัทโซนี่นะที่อมตะนครชลบุรี ก็1 ปีเหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้น ในการเรียนวิทยาลัยอาชีวศึกษาเถินเทคโนโลยีนั้นเราเน้นในระดับปวสนั้นเน้นให้นักเรียน นักศึกษานั้นได้ปฏิบัติจริง และมีรายได้ระหว่างเรียน เนี่ยมาเรียนกับเราสิครับเห็นไหมครับ หมดเลย นี่คือการเรียนการสอนของวิทยาลัยอาชีวศึกษาเถินเทคโนโลยีครับรอต้อนรับเราพวกเราอยู่นะครับไม่ว่าจะเป็นการเรียนช่างยนต์ไฟฟ้าอิเล็กทรอนิกส์คอมพิวเตอร์ พร้อม ที่จะต้อนรับพวกเราและพร้อมที่จะให้ความรู้และทักษะและจิต ทัศนคติที่ดีต่อวิชาชีพเราพร้อมครับ มาเรียนกับเราสนใจนะครับ ติดต่อได้นี่ ที่เบอร์ผมเองนะครับ 0617982479 นี่ นะครับก็เบอร์ตามนี้ ขอบคุณนะครับ ที่รับฟังรับชมจนจบ ของการแนะนำวิทยาลัยอาชีวศึกษาเถินเทคโนโลยีของเรา เรามุ่งมั่นพัฒนาเรามีคุณวุฒิมีครูอาจารย์ที่ตรงสาขาที่เรียนนะครับแล้วก็ บริหารงานโดยผมนะครับดร.เปรมปรีดิ์ หมู่วิเศษ ไม่ผิดพลาดไม่ผิดหวังแน่นอนครับ ที่สำคัญเรามีสวัสดิการต่างๆมากมายสนใจโทรสอบถามได้นะครับ และจ่ายไม่แพงอย่างที่คิด สวัสดีครับ